ก็จะ
มาแล้ว
ถือโอกาสในการนี้ครับในการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพแล้วก็คุณแม่ของตัวเองด้วย
ค่ะ
นะครับ
คือเราเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยเวลาแบบว่าคอยติดตามให้กำลังใจน้องกันเนี่ยก็จะคอยเหมือนกับว่าได้สนิทแล้วก็รู้จักกับคุณแม่ไปด้วย
ครับผม
และวันนี้เป็นโอกาสดีน้องกันได้มารดน้ำดำหัวให้กับคุณแม่ก็เหมือนกับว่าให้คุณแม่ของน้องกันเป็นคุณแม่ของแฟนคลับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ โอ้โหน้องกันอันไหนขอเสียงแฟนคลับน้องกันอีกหนึ่งครั้งครับมา โอ้โห
แรงไม่เคยตกนะคะ
ดังสนั่นจริงๆนะครับเสียงดีมากๆเลยนะครับโอ้มีหอมแก้มด้วยนะครับแม่
แม่
นี่นะครับเป็นความน่ารักของน้องกันนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเราในครั้งนี้นะคะกับสนุกสุขสันต์มหาสงกรานต์วันครอบครัวค่ะ และก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับน้องแม็กซ์แล้วก็คุณแม่นะคะรวมทั้งผู้บริหารของเรานะคะนั่นก็คือท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติท่านสุภกรวงศ์ปราบรวมทั้งคุณแม่น้องการน้องการและ